สวัสดีค่ะ ครูฝ้ายนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะมาชี้แจงการบ้านที่ฝากเด็กๆชั้นป สาม ไปค่ะ ซึ่งในวันศุกร์นี้นะคะ ครูฝ้ายสอนเรื่องของการลบแบบทบสิบค่ะ ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งในการลบแบบเวทคณิตนะคะ นี่คือตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ที่ครูฝ้ายฝากเด็กๆไปค่ะ ก็จะมีกล่องของขวัญสองกล่องนะคะ และในข้างในนะคะ ข้างในกล่องของขวัญนะคะ ก็จะมีตัวอย่างสี่ตัวอย่างที่ครูฝ้ายพาเด็กๆฝึกทำในวันนี้ และเด็กๆจะได้ฝึกทำเองสี่ข้อนะคะ จากการจับฉลากจากกล่องกล่องสุ่มของครูฝ้ายนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ โจทย์คนละแบบเลย แต่มีลักษณะการคิดคล้ายๆกันค่ะ เพื่อจะให้นักเรียนจะได้คิดเองไม่ต้องลอกเพื่อนนะคะ แล้วก็ครูฝ้ายอยากจะขอฝากท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแล้วก็ย้ำเตือนเด็กๆด้วยว่าให้ส่งการบ้านให้ครูฝ้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ก่อนจะศุกร์หน้าค่ะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็ตอนที่มาส่งนะคะ ขอให้เด็กๆตกแต่งกล่องของขวัญให้สวยงาม นี่คือตัวอย่างชิ้นงานของห้องอื่นๆนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาตกแต่งแล้วตัดเรียบร้อยแล้ว เวลาพับออกมาจะได้เป็นกล่องของขวัญแบบนี้เลยค่ะนะคะ น่ารักมากเลย จะเป็นชิ้นงานที่ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆจะได้ไปคนละสองกล่อง แต่ตอนที่ส่งครูฝ้ายนะคะ ขอให้ส่งแค่กล่องเดียวค่ะ และอีกหนึ่งกล่องนักเรียนเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เป็นของขวัญให้ผู้ปกครองนะคะ ส่วนเนื้อหาข้างใน โจทย์ด้านในนะคะ ขอให้ทำเหมือนกัน เวลาที่ครูฝ้ายตรวจ ตรวจชิ้นที่ส่งให้ครูฝ้ายแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ รู้ด้วยว่าของตัวเองที่ทำมาถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็เก็บไว้ทบทวนที่บ้านนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กๆตัดขอบเองไม่เป็นนะคะ ครูฝ้ายอยากจะขอฝากให้ท่านผู้ปกครองช่วยตัดหลังจากเด็กๆระบายสีตรงกล่องแล้ว ให้ท่านผู้ปกครองช่วยตัดขอบนะคะ เพื่อจะ ได้พับนะคะ เป็นกล่องของขวัญที่สวยงาม อันนี้ครูฝ้ายขอยกตัวอย่างเนาะ เวลาตัดแล้วนะคะ อันนี้ของ ตัวอย่างของห้องอื่นๆนะคะ เราพับลงมาแล้วจะได้เป็นกล่องแบบนี้ ถ้าเด็กๆยังพับไม่เป็นนะคะ มาถามครูฝ้ายได้นะคะ ว่าพับยังไงนะคะ หรือถามพี่ๆ หรือเพื่อนๆห้องอื่นได้ค่ะ นี่คือชิ้นงานนะคะ ซึ่งการลบแบบเวทคณิตนั้น วิธีการลบทบสิบ วิธีที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรติดตามได้ในช่องครูฝ้ายนะคะ เข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับการชี้แจงการบ้านก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆส่งวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ใครจะส่งก่อนก็ได้ หรือแต่ห้ามช้าไปกว่านั้นนะคะ ช้าสุดคือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม วันพฤหัสหน้าค่ะ ที่โต๊ะทำงานของครูฝ้ายนะคะ โต๊ะทำงานของครูฝ้ายจะมี น้องยีราฟที่เป็นต้นไม้นะคะ อยู่ตรงนี้ด้วย สังเกตดูตรงนี้นะคะ นี่เนาะนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฝึกฝนทุกวันนะคะ